วิธีการเซตเบอร์โทรศัพท์ครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง กดปุ่ม Remote Off เพื่อที่ให้ตัวเครื่องเข้าในโหมด Standby ครับ ขั้นตอนที่สอง กดปุ่มโปรแกรม
โปรดใส่รหัสผ่าน
ใส่รหัสผ่านเข้าไปครับ
การบันทึกและตั้งโปรแกรมสามารถทำในโหมดการตั้งค่าสำหรับรีโมทโปรดกดปุ่มรีโมทสำหรับตัวตรวจจับโปรดกระตุ้นตัวตรวจจับให้ทำงานกดดอกจันหรือเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพื่อโปรแกรม
ขั้นตอนต่อไปนะครับ กดเครื่องหมายดอกจันครับ
แก้ไขประเภทโซนกด หนึ่งถึงแปด เพื่อเลือกโซนหรือกดสี่เหลี่ยมเพื่อกำหนดหมายเลขโทรศัพท์และรหัสสำหรับศูนย์ควบคุมกดปุ่มโปรแกรมเพื่อบันทึกข้อมูลและกลับไปที่โหมดการตั้งค่า
ขั้นตอนต่อไปครับ กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมครับ
การตั้งหมายเลขโทรศัพท์กด หนึ่งถึงหก เพื่อเลือกลำดับหมายเลขกด เจ็ด เพื่อกำหนดหมายเลขสมาชิกสำหรับศูนย์ควบคุมกดปุ่มหมายเลขกดปุ่มโปรแกรมเพื่อบันทึกข้อมูลและกลับไปที่โหมดการตั้งค่า
ถ้าจะใส่เบอร์ที่หนึ่งนะครับ ให้กดหนึ่งครับ
กำหนดหมายเลขโทรศัพท์ส่วนตัวกดปุ่มหมายเลขกดปุ่มโปรแกรมเพื่อบันทึกข้อมูลและกลับไปที่โหมดการตั้งค่า
แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไปครับ ถ้าใส่เบอร์โทรศัพท์เสร็จแล้วครับ ให้กดปุ่มโปรแกรมเพื่อบันทึกข้อมูลครับ
การบันทึกและตั้งโปรแกรมสามารถทำในโหมดการตั้งค่าสำหรับรีโมทโปรดกดปุ่มรีโมทสำหรับตัวตรวจจับโปรดกระตุ้นตัวตรวจจับให้ทำงานกดดอกจันหรือเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพื่อโปรแกรม
ต่อไปนะครับ ถ้าจะใส่เบอร์ที่สองนะครับ ให้กดเครื่องหมายดอกจันครับ
แก้ไขประเภทโซนกด หนึ่งถึงแปด เพื่อเลือกโซนหรือกดสี่เหลี่ยมเพื่อกำหนดหมายเลขโทรศัพท์และรหัสสำหรับศูนย์ควบคุมกดปุ่มโปรแกรมเพื่อบันทึกข้อมูลและกลับไปที่โหมดการตั้งค่า
ขั้นตอนต่อไปนะครับ กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมครับ
การตั้งหมายเลขโทรศัพท์กด หนึ่งถึงหก เพื่อเลือกลำดับหมายเลขกด เจ็ด เพื่อกำหนดหมายเลขสมาชิกสำหรับศูนย์ควบคุมกดปุ่มหมายเลขกดปุ่มโปรแกรมเพื่อบันทึกข้อมูลและกลับไปที่โหมดการตั้งค่า
ถ้าจะใส่เบอร์ที่สองนะครับ ให้กดสองครับ
กำหนดหมายเลขโทรศัพท์ส่วนตัวกดปุ่มหมายเลขกดปุ่มโปรแกรมเพื่อบันทึกข้อมูลและกลับไปที่โหมดการตั้งค่า
แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไปนะครับ พอใส่เบอร์โทรศัพท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดปุ่มโปรแกรมเพื่อบันทึกข้อมูลครับ
การบันทึกและตั้งโปรแกรมสามารถทำในโหมดการตั้งค่าสำหรับรีโมทโปรดกดปุ่มรีโมทสำหรับตัวตรวจจับโปรดกระตุ้นตัว